ขอคำแนะนำว่าทำอย่างไรจะวางตัวตนลงได้เร็วขึ้น ละความเป็นตัวเราของเราความยึดมั่นถือมั่นว่าลูกสามีเราเพราะมันเจ็บปวดเวลามีอะไรมากระทบคืออย่างนี้ค่ะถ้าเผื่อเราจะวางตัวตนให้ได้เร็วเนี่ยเวลาคิด เราอย่าคิดว่าเราทำโน่นทำนี้อย่ามี actor นะคะอย่ามีผู้กระทำให้มีแต่สภาวะธรรมให้มีแต่ action อย่างวันนี้เราไปทำบุญใส่บาตรมา เราก็อย่าไปบอกกับใครๆว่าโอ๊ยวันนี้ฉันไปใส่บาตรมาเธอไปใส่บาตรหรือเปล่า เราก็จะเล่าบอกว่า การใส่บาตรเนี่ยนะ มันอิ่มใจมันชื่นใจเพราะเราก็นึกถึงสิคะว่าพอเราฟังท่านให้พรเนี่ยมันปีติแล้วมันชุ่มชื่นและเราก็เล่าถึง การที่เราไปทำบุญใส่บาตรหรือบางทีเราไปกราบพระมันอย่างตอนแรกที่ดิฉัน จะไปปฏิบัติกับท่านเจนสิงห์ทองอะค่ะ คนที่เขาไปรับเราจากสถานีรถไฟเนี่ยวันนั้นวันพระพอดีเขาจะต้องไปกราบหลวงปู่ขาวแล้วก็เอาอาหารไปถวายท่านเขาก็ถามเรานัดกับท่านอาจารย์เป็นมั่นเป็นเหมาะหรือเปล่าว่าเวลาอะไรเราบอกเปล่าเพียงแต่บอกว่าวันนี้เราจะมากับเพื่อน เขาก็บอกอย่างนั้นไปกราบหลวงปู่ขาวกัน ไม่เคยกราบหลวงปู่ขาวนะคะแล้วก็ไม่เคยรู้ค่ะว่าคนแก่แล้วเนี่ยตาท่านจะใสเพราะปกติคนแก่เนี่ยตามันเริ่มขุ่นแล้วก็คือเราก็เห็นคนแก่ธรรมดานะคะซึ่งเรารู้สึกไม่ค่อยชอบอะแต่พอหลวงปู่ขาวนั่งอยู่ ตาท่านใสเหมือนตาเด็กเพราะตัวเองเป็นหมอเด็กนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะติดใจตาเด็กอะว่ามันใสใสตาบางทียังไม่ทันแก่เป็นคนกลางคนหน่อยนี่ก็เริ่มขุ่นละบางทีก็มีวงรอบตาด้วยนะคะตาของหลวงปู่เนี่ยใส เหมือนตาเด็กไม่มีผิดเลยค่ะแล้วแสงมันกระท้อนยังไงก็ไม่รู้เหมือนตาดำของท่านเนี่ยเป็นตาสีฟ้านะคะแล้วพอท่านยิ้มเนี่ย ไอ้มงคล38ประการบอกว่าการได้เห็นสมณะเป็นมงคลอันสูงสุดแล้วเราก็ขนลุกด้วยความปีติซึ่งเราไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อนเลยกราบพระในกรุงเทพเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่เคยได้การเห็นพระเป็นการเห็นสมณะเป็นมงคลอันสูงสุดเนี่ยนะคะเราก็นึกพระพุทธเจ้าพูดอะไรก็ไม่รู้ไม่เห็นจะเป็นมงคลเลยแต่พอเจอหลวงปู่ขาวเนี่ยมันรู้สึกอย่างนั้นจริงๆค่ะเพราะฉะนั้น ถ้าเผื่อเราละตัวตนซะเราอย่าไปบอกว่าเราไปกราบหลวงปู่ขาวอัตตามันก็ใหญ่ขึ้นมานะคะเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้อะไรต่ออะไรแล้วเราก็รู้สึกแหมเราวิเศษกว่าคนอื่นแต่เราบอกนะในมงคล38ประการที่บอกว่า การได้กราบสมณะเป็นมงคลอันสูงสุดเนี่ยและเราลองไปกราบพระป่าที่ท่านปฏิบัติสิบางทียังไม่ทันกราบเลยเพียงเห็นท่านเนี่ยมันก็รู้สึกมันมีความเย็นมันมีความฉ่ำชื่นเข้ามา อะไรอย่างเงี้ยนะคะคือมีแต่ action มีแต่ action อย่ามี actor พอเป็นอย่างนี้บ่อยๆๆๆเราก็จะลืมถึงตัวเราพอจะนึกถึงสามีเราเราก็นึกถึงสามีคนทั้งโลกก็เป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือให้มันเป็น ธรรมชาติไปเลยไม่มีว่านี่ของเรานี่ลูกเรา ลูกคนอื่นคนอื่นก็เหมือนลูกเราทั้งนั้นเพราะอย่างตัวเองเป็นหมอเนี่ยค่ะ เราจะทำใจไว้ว่าถ้าเป็นเด็กเนี่ยถ้าเกิดเรามีลูกนะทุกคนก็เป็นลูกเราหมดถ้าเกิดเป็นผู้ใหญ่นี่ก็เป็นพ่อเป็นแม่เราหมดคือเราจะไม่ไปคิดว่าอ๋อนี่ก็เป็นคนบ้านนอกนี่ก็เป็นคนในกรุงเราจะไปดูสถานะทางสังคมของเขาเราจะดูตามอายุแล้วก็ถ้าเขาเป็นพ่อแม่ได้ก็พ่อแม่พี่ปานาอาคืออะไรคือเป็นของเราหมดนะคะไม่ใช่ว่าโอ้ถ้าลูกเรานี่เราจะต้องดูอย่างนี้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  ถ้าเผื่อเราทำอย่างนี้ได้เนี่ยค่ะไอ้ความเป็นตัวเราเนี่ยมันก็จะค่อยๆละลายไปละลายไปละลายไปจนในที่สุดมันไม่มีเราเพราะทุกอย่างมันเป็น action หมดมันเป็น action หมดแล้วมันก็ เพราะฉะนั้นเวลาที่แผ่เมตตาเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านถึงบอกว่าไม่ให้คิดว่าเป็นตัวสัตว์เป็นตัวบุคคลเราอย่าไปคิดว่าให้คนนั้นให้คนนี้ ให้เพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเพราะเป็นอย่างนี้เนี่ยทุกคนเป็นเพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายกับเราด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นสัตว์ก็เป็นเพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นบางทีถ้าใครมาด่าแล้วว่าโง่เป็นควาย ควายก็เป็นเพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายแล้วก็ไม่เห็นเดือดร้อนเลยนะคะก็เพื่อนเราอะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือถ้าเรามีวิธีคิดที่จะทำให้ใจของเราเนี่ยมันหลุดออกไปจากว่าเราของเรา ให้มันเป็นอัปปมัญญาทั่วไปหมดเพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเพราะอีกหน่อยใจเรามันจะวางเองค่ะมันจะไม่ได้รู้สึกว่าพออะไรมากระทบเนี่ยมันจะเจ็บมันจะปวด เราเจ็บเราก็ โอ้คนอื่นเขาเจ็บเขาก็เป็นอย่างเงี้ยไม่ใช่แต่เราคนเดียวมันก็รู้สึกเป็นสามัญไปนะคะ แล้วเราเห็นใครเขาเจ็บเราก็นึก เราเองเวลาเจ็บเราก็อยากให้มีคนมาเอาใจเราอยากจะนั่นเราก็จะมีน้ำใจไปปลอบโยนเขาไปช่วยเขาประคับประคองเขาแล้วเราก็จะดูว่าเวลาที่มีคนมาเนี่ยเขารู้สึกเป็นสุขขึ้นยังไง อีกหน่อยเราก็ไม่มีใครมาเราก็ปลอบใจของเราเองว่านะ พระพุทธเจ้ามาเมตตาให้เรามาอย่างโน้นอย่างนี้เพราะใจของเราเนี่ยค่ะถ้าเผื่อมีสติอยู่ใจอันนี้มันจะเป็นพลังอันเดียวกับพระพุทธเจ้ามันจะรู้เท่าทันกิเลสทั้งหมดแล้วมันก็จะทำให้กิเลสเนี่ยเข้ามาครอบงำเราไม่ได้เพราะสติที่เรามีเอาไว้เป็นเหมือนอย่างกับเคลือบใบบัวทำให้ กิเลสทั้งหลายก็ได้แต่กลิ้งไปกลิ้งมาแต่เซาะเข้าไป ทำให้ใจของเราวิปริตวิปลาสไปไม่ได้ เนี่ยค่ะวิธีที่อยากที่จะทำให้ใจของเราตัวของเราหมดไป กับอีกอันหนึ่งค่ะ เวลาพิจารณาอะไรเนี่ยอย่าไปเอาอุปทาน ถ้าเผื่อมันทุกข์ขึ้นมาก็โอ๊ยทุกข์จนกระทั่งจะขาดใจตายสุขขึ้นมาก็เป็นว่าวติดลมบน พระพุทธเจ้าบอกของทุกอย่างในโลกนี้เนี่ยมันเป็นไตรลักษณ์เพราะฉะนั้นมันแปรปรวนอยู่ตลอดเวลา กามภพเนี่ยที่โลกที่เราอยู่เนี่ยมันจะเป็นของคู่กันนะคะ มืดก็มีสว่างมีพระอาทิตย์ก็มีพระจันทร์ดำขาวสุขทุกข์อย่างเงี้ยหมดทีนี้พอเวลาที่เราทุกข์ขึ้นมาเนี่ยค่ะเราก็อย่าไปว่าโอ้ยมันทุกข์เหลือเกินจนกระทั่งสติเราแตก อ๋อทุกข์คู่กับสุข และทุกอย่างมันแปรปรวนอยู่ตลอดเวลาประเดี๋ยวทุกข์อันนี้เนี่ยมันก็จะกลายเป็นสุขไป พอเราทุกข์แทนที่เราจะสติแตกแล้วเราจะโอ้ยซึมเศร้าเราหายใจยาวๆอ๋อ สุขน้อยๆเกิดขึ้นแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวทุกข์มันก็จะเปลี่ยนเป็นสุขใช่ไหมคะถ้าสุขเราก็อย่าดีใจเป็นว่าวติดลมบน ทุกข์น้อยๆเกิดขึ้นแล้วเพราะฉะนั้นด้วยความมีสติอันนี้ค่ะ พอสุขเราก็จะบอกทุกข์น้อยๆพอทุกข์เราก็จะบอกสุขน้อยๆเราจะเห็นทั้งทุกข์ทั้งสุขที่เป็น ปลายสองข้างของไม้เนี่ยพร้อมๆกัน ใจที่เป็นอุเบกขาเนี่ยค่ะมันจะทำให้อีตัวตนของเราของเขาเนี่ยมันกลายเป็นเพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น แล้วมันก็จะมีแต่ action ไม่มี actor นะคะมันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆค่ะแล้ววันหนึ่งเราก็จะพบว่า ไม่ได้อยากจะวางมันก็วางไปแล้วมันไม่แบกไม่หามเหมือนท่านอาจารย์ชาบอกอะค่ะขันธ์ห้าเป็นภาระอันหนักไม้ท่อนนี้หนักเหลือเกินโอ้ยจนกระทั่งหลัง คดไปหมดแล้วหมอนรองกระดูกกำลังจะปลิ้นออกมาแล้วถ้าเราวางลงมันจะหนักไหม เนี่ยค่ะท่านก็สอนง่ายๆแต่เราก็ไม่ทำแล้วเราก็บอกวางไม่ลงนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ค่ะถ้าเราลองทำดูเราก็จะพบว่า ในชีวิตของเราเบาขึ้นเยอะแล้วก็ง่ายมากการปฏิบัติธรรมไม่ยากเลยค่ะง่ายมากเพียงแต่ว่าเราเอาให้ถูกจุดนะคะ